จากใจคนขับรถบรรทุกมันมองไม่เห็นจริงๆครับ จุดบอดรถบรรทุกที่ทุกคนต้องระวังผมจะพาไปดูมุมมองคนขับครับ สี่จุดอันตรายเมื่อเข้าใกล้แล้วควรระวัง เริ่มจากจุดที่หนึ่งในมุมมองด้านขวาฝั่งคนขับเนื่องจากรถบรรทุกมันสูงทำให้มองไม่ค่อยเห็นยิ่งตอนเปลี่ยนเลนเนี่ยอันตรายมากถ้ามีรถคันอื่นเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ในรัศมีของกระจกโดยเฉพาะในระยะประชิดบอกเลยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ในมุมมองด้านซ้ายเนี่ยครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะมันอันตรายกว่าด้านขวาอีกเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามกับคนขับทำให้การมองเห็นมันแคบถ้าหากขับมาใกล้ผมก็ต้องระวังหากรถจะเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวซ้ายอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ มุมมองด้านหน้าอย่างที่บอกรถมันสูงหากมีรถอยู่ข้างหน้าใกล้กับรถบรรทุกมากเกินไปอาจทำให้คนขับมองเห็นลำบากยิ่งถ้าเบรกแล้วยิ่งมีโอกาสชนสูง สุดท้ายมุมมองด้านหลังอย่าขับใกล้เด็ดขาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนขับรถบรรทุกจะไม่สามารถมองเห็นรถคันหลังได้เลยถ้าหากเป็นรถบรรทุกที่มีสิ่งของสินค้าขนาดใหญ่หรือตู้คอนเทนเนอร์ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่วัสดุตกหล่นรวมไปถึงการที่รถเบรกกระทันหันหรือถอยหลังจะไม่สามารถมองเห็นด้านหลังได้เลยและคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ที่ชอบพูดคำว่ารถดูดและเข้าไปใต้ท้องรถก็เพราะชอบขี่ใกล้รถบรรทุกนี่แหละ จากใจคนขับรถบรรทุกไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอกครับคนขับรถใหญ่ก็ต้องระวังคนขับรถอื่นๆก็ควรหลีกเลี่ยงบริเวณจุดบอดของรถบรรทุกพวกเรามาช่วยให้ชีวิตทุกคนปลอดภัยกันนะครับ